ตอนนั้นมีตอนบ้านผมมีอยู่4คนมีผมมีแม่มีน้ามีพี่ชาย
อ่า
พี่ชายรอดคนเดียว เออนอกนั้นติดทุกคนเรียบร้อย
เรียบร้อยก็ พี่บะ พี่หาบ้านอยู่เลย
ก็คือ ก็คือ พี่อะอยู่บ้านแต่พวกกูอะต้องไปโรงบาล
อ๋อนึกว่าสลับกับแบบว่าให้พี่ไปหาที่อยู่ใหม่
เพราะว่า
เพราะทั้งบ้านติดหมดแล้ว
เพราะว่าคือตอนนั้นน่ะคือไปรักษา Hospitel อะไรอย่างเงี้ยเสร็จ พอหายเสร็จ กลับบ้านมาได้วันหนึ่งแม่งเป็นไข้ เป็นไข้หนักบอกเฮ้ยกูหายแล้วไม่ใช่เหรอวะ Swab ก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ไปโรงบาลหมอเขาตรวจดูบอกเออเคยมาแล้วนี่อะไรเงี้ยไม่หายจริงเหรอเอองั้นขอตรวจเลือดหน่อยเย็ดแม่ติดเชื้อในกระแสเลือด แต่คือกูก็รู้สึกว่าพอกูเห็นรถเข็นกูไม่รู้จินตนาการแบบเหมือนแบบพอเขาเอารถเข็นมารับกูอะ
อ่า
ขากูไม่มีแรงเลย คือเหมือนประมาณว่าแบบอะกูหนักแน่ถ้าอย่างเงี้ยกูหนักแน่เดี๋ยวเข็มอันนี้ก็เหมือนให้น้ำเกลือใช่ไหมครับอะไรเงี้ย
เออ
อ๋อมันก็คล้ายๆให้น้ำเกลือแหละน้องแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหมอให้คาเข็มไว้เลยเพราะมันต้องให้ประมาณ3-4วันติด กูก็เพิ่งเคยประสบการณ์ครั้งแรกอะก็คือเข็มอะแม่งเป็นเข็มใหญ่ๆยาวๆแล้วมีจุกยางปิดเอาไว้เออ
อ่า แล้วคาหมายถึงว่า
แล้วก็แปะไว้ที่หลังมือกูก็คือคาเข็มอันเนี้ยเอาไว้
เดินกลับบ้าน
ก็ติดเข็มเนี่ยติดตัวกูไว้อย่างเงี้ย3 วัน
อ่า
อืม
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้
ปิดท้ายเลยนะเนี่ยเรื่องนี้นี่ต้องบอกเลยว่าฮาแน่นอน
ไม่ฮา
อืม
นี่เป็นไงหักเลยหักเลย
อ่า โธ่ กำลังจะบอกเลยว่าเตรียมปอดโยกกันได้เลย
<chuckles> เรื่องแต่เรื่องนี้ปอดอาจจะโยกได้จริงๆ
เฮ้ยทำไมวะ
เรื่องเนี้ย เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโควิดไง
อ๋อ
เออการทางเดินหายใจอาการต่างๆไอ้ปอดโยกอะโยกแน่แต่โยกในอีกนัยหนึ่ง
อืม อืม
โยกแบบน้ำตาไหลอะไรอย่างงี้
อืม
เออแต่อันนี้ก็ไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ตอนนั้นน่ะมันอาจจะมีความตึงเครียดด้วยความที่มันเป็นสภาวะโควิด
อืม
แต่ตอนเนี้ย มันเอามาเล่ามันก็เป็นอีกมุมหนึ่งมันก็ไม่ได้แบบว่า เครียดแล้ว
อ่า
ก็จะเป็นเรื่องบันเทิงไปอะไรอย่างงี้
อืม
คือ ผมเนี่ย เคย เคยเป็นโควิด2รอบ
อืม
แต่รอบที่มันแบบหนักๆอะคือรอบแรก
อืม
จริงๆหนักคนละแบบนะรอบ1กับรอบ2ความหนักก็ต่างกันแต่ถ้าให้ผมรู้สึกอะในความรู้สึกผมรอบแรกมันค่อนข้างมีเรื่องอะไรที่มันแบบ เยอะแยะ คือ ช่วงนั้นน่ะมันเป็นช่วงโควิดที่มันเป็นเฟส2 เฟสแรกเนี่ยคือมันจะค่อนข้างที่ หาโรงบาล ที่เขาแบบรับคนไข้เตียงก็ไม่มี โรงบาลสนาม Hospitel ก็ไม่พอ เฟสแรกเนี่ยคือแบบ ยับเยินอะแต่โชคดีที่ว่าอย่างน้อยเราไม่โดนเฟสแรกเพราะถ้าโดนเฟสแรกอะ
อืม
โหเฟสแรกนี่คนเสียชีวิตเยอะมากนะคุณ
อืม
ทีนี้ ผมเนี่ยไปเป็นเฟส2แต่ เหตุการณ์ก็คือ วันนั้นก็เป็นวันที่ผมไปอัดรายการที่สตูปกติเราจะไปทำงานที่สตูดิโอของเราทีนี้
อืม
มันก็จะมีมาตรการก่อนที่จะไปอัดรายการเนี่ย เราต้อง swab ก่อน
อืม
ต้องตรวจก่อนแหย่จมูกกันไปว่าจะได้รู้ว่าใคร1ขีด2ขีด ช่วงนั้นมันก็ยังเป็นสภาวะที่มันยังมีอยู่ทุกคนยังใส่แมส
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดา ก็ไป ทีนี้ไอ้มาตรการเนี้ยมันมีมาตั้งนานแล้วเพราะมันหลังจากเฟส1มันก็ปลดล็อกมาให้ถ่ายทำในสตูดิโอได้ปกติแล้ว
อืม
แต่เพียงแค่เราต้องมีการ swab มีการอะไรก่อนทีนี้
อืม
swab มาตั้งหลายครั้งอัดมาตั้งหลายครั้งไม่เป็นไร
อืม
จู่ๆอยู่ๆวันนั้นก็คือ swab เสร็จปุ๊บ พี่คนที่เป็นพยาบาลก็ฮะ น้องเติ้ล
อืม
มันขึ้น2ขีดปุ๊บกูก็เอาละคนที่ต่อแถวกูแม่งอยู่ๆแม่งตีวงกว้างหายไปเหมือนกูอยู่คนเดียวอะ ร
เออื
บออกไปกูบอกโอ้โหไอ้เหี้ยเหตุการณ์แค่กูฟังคำว่า2ขีดก็แย่อยู่แล้วภาพที่เห็นนั้นแย่ยิ่งกว่า เข้าใจเปล่า
เออ
คือคนเหมือนว่ามึงคือตัวเชื้อโรคอะเอาง่ายๆตอนนั้นคือแบบไม่มีใครอยากติดมึงอะ
เออ
ฟืบวงแตกไป ไอ้บางคนก็แบบ ส่งไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลไอ้เติ้ลเป็นโควิดไอ้เติ้ลเป็นโควิดโอ้ต่อเข้าไปในสตูกันมีวงมีวอเหี้ยอะไรเสร็จปั๊บเรียบร้อยภายในไม่ถึง1นาทีกูว่าคนประมาณครึ่งสตูรู้แล้วว่ากูเป็นโควิดตอนนั้น
เรียบร้อย
ก็คือ ก็แตกตื่นแต่ว่ามันต้องจิ้มซ้ำเพราะว่าอย่าลืมว่าไอ้เครื่องตรวจ ATK บางทีมันมีการผิดพลาดได้
อืม อ่า
วันนั้น swab ไป3รอบ2ขีดทั้ง3รอบเรียบร้อย
อืมเกมแน่นอนตอนนี้
เกมแล้ว ตอนนี้ก็คือเกมชัวร์ๆก็
อืม
กลับเลยเขาให้กลับเลยก็มีเซ็นใบเซ็นอะไรเสร็จปุ๊บกลับแจ้งเรื่องถึงทีมงานทุกคนถึงหัวหน้าทุกคนกลับ
อ่า
ปุ๊บกลับทีนี้ ไอ้ตอนนั้นนะผมก็ ยังอาศัยอยู่ที่บ้าน
อ่า
เราก็เป็นห่วงไงห่วงว่าเฮ้ยแล้วผู้ใหญ่ที่บ้านแม่น้าจะเป็นยังไงอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็รีบโทรไปพอเรารู้แล้วว่าเราเป็นชัวร์ก็รีบโทรไปโทรกลับบ้าน ให้รีบ swab นะรีบอะไรแล้วในหมู่บ้านผมอะเขาจะมีเหมือนเป็นคล้ายๆ
อืม
แพทย์เฉพาะกิจอะเหมือนเป็นหน่วยที่แบบจัดตั้งขึ้นมาตรวจโควิดให้ฟรีตอนนั้นมันมีตรวจโควิดฟรี
อ๋อเออ
เออตั้งแต่7 โมงเช้า
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนั้นน่ะมันก็ประมาณจะ8 โมงแล้วผมก็โทรกลับมาเสร็จปุ๊บผมก็โอเคงั้นเดี๋ยวรีบไปตรวจนะ ตรวจเสร็จปุ๊บจะรอผลจะอะไรก็ว่าไปลองไปตรวจดู มันก็จะมีแบบตรวจ ATK เนี่ยแหละแหย่ให้แหย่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 เสร็จปุ๊บอ่ะ2 ขีดทั้งคู่กลับมาเพื่อความชัวร์
อืม
เอ้ยตรวจอีกซ้ำอีกนะ เขาก็ตรวจอีกรอบหนึ่งก็สรุปเป็นก็คือบ้านผมอะตอนนั้นมีตอนบ้านผมมีอยู่4 คนมีผมมีแม่มีน้ามีพี่ชาย
อ่า
พี่ชายรอดคนเดียว เออนอกนั้นติดทุกคนเรียบร้อย
เรียบร้อยก็ พี่บะ พี่หาบ้านอยู่เลย
ก็คือพี่อะอยู่บ้านแต่พวกกูอะต้องไปโรงบาล
อ๋อนึกว่าสลับกับแบบว่าให้พี่ไปหาที่อยู่ใหม่
เพราะว่า
เพราะทั้งบ้านติดหมดแล้ว
เพราะว่าคือตอนนั้นน่ะคือจริงๆผมอะจะรักษาแบบอะไรยังไงก็ได้แต่ตอนนั้นน่ะผมพยายามที่จะ
ให้เข้าแอดมิดใช่ไหม
หาหาพยายามจะหาเตียงให้แม่กับน้าเพราะว่า คนสูงอายุมันเข้าเงื่อนไขไง
อ่าใช่ใช่
เออคือมันก็จะมีเงื่อนไขอยู่ว่าสำหรับแบบกลุ่มสีแดงลงมาถึงสีเหลืองมันจะมีแดงเหลืองเขียวมั้งถ้าจำไม่ผิดอะแต่พวกแบบว่า
อืม
กลุ่มเปราะบางกลุ่มสีแดงอะไรเขาก็จะมีพวกผู้สูงอายุผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังมีความเสี่ยงสูงคนตั้งครรภ์คนเป็นโรคไตอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีอยู่แล้วคือ
อืม
แม่กับน้าก็จะเข้าเงื่อนไขเพราะว่า มันจะมีทั้งแบบอายุที่ได้ว่าเป็นผู้สูงอายุใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องของเรื่องแบบเบาหวานความดันโรคประจำตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เข้าเงื่อนไขทีเนี้ย ผมอะก็จำได้ว่าเฮ้ยโอเคถ้าเราทำอะไรไม่ถูกเนี่ย เขาก็จะแนะนำกันว่าให้เราไปตามโรงพยาบาลที่มีสิทธิ์ประกันสังคมสำหรับตัวเราเองนะ เออ
อืม
เราสิทธิ์เราอยู่โรงบาลไหนเราไปโรงบาลนั้นจะสามารถตรวจรักษาได้
อืม
เออแล้วก็ ในขณะเดียวกันครอบครัว ก็คือไปได้เหมือนกัน ไปได้เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะเป็นในการไปตรวจไปอะไรอย่างงี้ทีนี้ ผมอะก็ยังไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรมากเท่าไรเพราะว่าตอนนั้นน่ะ ตั้งแต่เฟส1คือครอบครัวผมอะ ไม่มีใครแบบเป็นเลย
อืม
เราก็คิดว่าเราก็เลยรู้ข้อมูลประมาณหนึ่งอีกอย่างคนใกล้ตัวคนรอบตัว ก็มีคนที่เป็นน่ะน้อยเพราะว่าค่อนข้างระวังตัวเองเยอะมาก
อืม
เอออะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่รู้ข้อมูลของพวกนี้เท่าไร ทีนี้
อืม
วันนั้นน่ะเป็นวันที่มึงต้องเปิดกูเกิลเพื่อหาข้อมูลทั้งหมดอะ เพื่อที่จะจัดการก็อะโอเคทำอะไรไม่ถูกก็งั้น ผมก็เลยระหว่างที่ โทรไปหาแม่ให้แม่ตรวจอะไรนะตอนนั้นอะนะ
อืม
ผมก็ ใส่แมสแม่ง3ชั้นเลยเหี้ยกูแม่งหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยตอนนั้น ใส่แม่ง3ชั้นแล้วก็ นั่งแท็กซี่ไปนั่งแท็กซี่กลับบ้าน
อ่า
เพราะเราก็กลัวว่าเราก็ไม่อยากให้แบบแท็กซี่เขาติดถูกเปล่า
อืม
แต่เราก็ไม่รู้จะกลับยังไงคือถ้ากลับรถโดยสารที่คนเยอะๆอะ1มันช้า2โอกาสแพร่เชื้อให้คนอื่นมันเยอะมากไง
อืม
จำนวนคนมันเยอะบวกลบคูณหารแล้วถ้าเรามีเฮ้ย แท็กซี่ดีกว่าแล้วเราก็บอกเขาว่าแบบเออพี่ผมเสี่ยงนะแต่ว่า ผมอะเพิ่งตรวจแล้วก็ผมแอลกอฮอล์ผมก็ฉีดสเปรย์หมดทุกอย่างแล้วก็ใส่แมส3ชั้นเลย พี่เขาก็แบบ ก็ยังดีคือผมใช้วิธีโบกเอาอะ
อืม
โบกหน้าสตูเนี่ยแหละแล้วเราบอกคือผมก็ไม่อยากแบบ <tsk> เขาเรียกอะไรคือกูไม่ใช่เป็นคนดีนะแต่กูแค่รู้สึกว่าแบบ กูก็ไม่อยากให้เขาไปเจอเหตุการณ์อย่างเงี้ยสมมุติถ้าเขาติดกูแล้วบ้านเขามีคนแก่แล้วเขาไปติดคนที่บ้านเนี่ยมันคือความเหี้ยที่มาจากกูไง
อ่า อืม ถูกแล้วก็ไม่อยากไปสร้างไอ้นี่ให้สังคม
ก็จะต้องบอกก็ เออมันเหมือนเป็นตราบาปอะก็แบบไอ้เหี้ยงั้นกู
อืม
ก็แสดงความรับผิดชอบหน่อยบอกว่ากูเป็นอะไรแล้วแต่พี่เขาจะรับไม่รับ
อืม
กูก็บอกเออพี่งั้นเดี๋ยว แล้วก็กูก็เรียกไปประมาณ3-4คันก็เขาก็รับกู
อืม
แต่ก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาไม่รับอะไรไม่โกรธไม่โกรธ
อืม
ทีนี้ก็ไปส่งเสร็จปุ๊บ ถึงบ้านรู้ผลเสร็จทุกอย่างปุ๊บพี่ชายก็ พาไปโรงบาล ตามสิทธิประกันสังคมของผม
อืม
คือเพราะว่าผมโทรถามโรงบาลแล้วเขาบอกว่าแบบเฮ้ยพอดีแม่น้าอะไรคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันน่ะ เขาติดด้วยทำไงเขาบอกงั้นพามาเลย ไม่ต้องแยกก็พามาด้วยกันเนี่ยแหละมาตรวจด้วยกัน
อืม
เพราะมันจะมีสิทธิ์ที่แบบ ตรวจโควิด ฟรีที่
อ่าใช่
โรงบาลอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคงั้นไปเลยก็ไปโรงบาลนี้เสร็จปุ๊บไปโรงบาลนี้ แล้วผมก็ ไปตรวจเขาจะมี ATK คือตอนแรกอะมันจะมีอย่างงี้ด้วยนะคือเราเอาไปอะว่าเราเป็นเราขึ้น2ขีดอะเขาจะไป swab ซ้ำให้อีกทีหนึ่งเหมือนแบบทุกอย่างมันต้องชัวร์
อ่า
เขาก็จะกรองอะเราเป็นแล้วก็ลงทะเบียนว่าเราเป็นโชว์ ATK ให้เขาดูรอตามคิวถึงคิวเสร็จปุ๊บ เขาก็จะมีการแบบว่า swab แต่ swab ของเขาเนี่ยมันจะมีเหมือนกับว่า เป็นการ swab ที่ไปดูเปอร์เซ็นต์ฆ่าเชื้ออะไรพวกนั้นเลยไง
อืม
เออก็คือ advance ไม่ต้องรอผลนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเขา confirm แล้วว่าเป็นกี่นู่นนี่นั่นเชื้อตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ แม่กับน้าผมอะเขาก็คือได้สิทธิ์ที่นอนโรงพยาบาลนั้นโชคดีมากที่มันยังมีเตียง เหมือนมีคนน่ะมันเป็นการเวียนกันทุก2 อาทิตย์3อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่า14หรือ21ณตอนนั้นน่ะ
อืม
ก็คือมันมีคนเวียนออกพอดีแล้วแต่ว่าไม่ได้ได้เตียงวันนั้นนะได้อีกวันหนึ่งวันรุ่งขึ้น เราก็ต้องกลับบ้านไปก่อน แล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็มาส่ง ก็มาส่งแม่ส่งน้าไป
อ่า
ส่วนของผม ผมอะไม่ได้เตียงไม่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้เตียงแต่เขามี Hospitel ให้ พอผมส่งแม่ส่งน้าอะไรเสร็จปุ๊บ ผมก็ต้องรักษาตัวเองที่บ้านอีกวันหนึ่งเพื่อจะแบบ วันอีก วันรุ่งขึ้นก็จะ ไป Hospitel เขาก็จะมีรถพยาบาลรถอะไรมารับอะไรอย่างเงี้ย
อืมแสดงว่าเป็นช่วงแรกๆเลยใช่ไหมเพราะว่า
เฟส 2ต้นๆเฟส2เลยมั้ง
จำ อืมเพราะจำได้ว่าช่วงหนึ่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบ
อืม
อ่าเข้าโรงพยาบาลที่เอ้ยเข้าโรงแรมใช่ไหมที่เป็นเหมือนแบบว่า
อืม อันนี้แหละโรงแรมเนี่ยแหละ
จัดไว้ให้อะไรอย่างนี้แต่พอหลังจาก
ใช่
เฟสหลังจากช่วงนั้นอันนี้คือรักษาตัวเองที่บ้านแล้วผมมาโดนรักษาตัวเองที่บ้าน
อาใช่ๆก็คือรับยารับยาอย่างเดียวรับยาแล้วก็รักษาที่บ้าน
ใช่รับยาอย่างเดียวแล้วรักษาตัวเองที่บ้าน
อืม อาจจะเป็นเพราะช่วงนั้นมันคือช่วงที่แบบ การฉีดวัคซีนมันก็ยังเพิ่งเริ่มไม่นาน
อ่า
แล้วตัวยารักษาหรือวิธีการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีไม่เยอะ มันคือการปรับตัวทั้งหมดอะ
ใช่
จนกว่าจะเข้า loop ที่มันโอเคพอดีอะไรอย่างงี้
อืม
ทีนี้ ผมก็ ไปรักษา Hospitel อะไรอย่างเงี้ยเสร็จ ครบกำหนดอะ14หรือ21ไม่แน่ใจแบบจำไม่ได้ พอหายเสร็จกลับบ้านมาได้วันหนึ่งแม่งเป็นไข้ เป็นไข้หนักบอกเอ้ยกูหายแล้วไม่ใช่เหรอวะ Swab ก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ไปโรงบาล ไปโรงบาลทีนี้ เขาก็แจ้งเลยว่าแบบ คือไปโรงบาลด้วยอาการอย่างเงี้ยแบบไม่ดีไม่ดีไม่ดีอาการไม่ดีเลยปุ๊บ
อืม
ก็จะไปรักษาต่อที่โรงบาลนั้น ปรากฏ เขาบอกว่าเราไม่มีสิทธิ์ประกันสังคมที่นี่แล้วบอกเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูงงเลยไอ้สัตว์เฮ้ยไม่มีได้ยังไงนู่นนี่นั่นเขาบอกนะสิทธิ์อะเขาก็เลยพาไปเช็คแล้วสิทธิ์อะมันย้ายไปอีกโรงบาลหนึ่งบอกเอ้ยมันย้ายได้ไง ก็ต้องมานั่งนึกอ๋อไอ้เหี้ยคือก่อนหน้านั้นน่ะ มันจะมีให้แจ้งย้ายสิทธิ์
อืม
ทุกๆปีมันจะสามารถย้ายสิทธิ์ได้ครั้งหนึ่ง
อืม
ปีละครั้ง กูอะเพิ่งแจ้งไปย้ายไปอีกโรงบาลหนึ่งแต่ประเด็นคือตอนที่กูเป็นโควิดอะมันเหมือนกับก่อนที่กูเป็นอะกูเพิ่งแจ้ง
อืม
แล้วมันจะมีกระบวนการส่งต่อ
อืม
สิทธิ์อะมันไม่ใช่เลือกวันนี้แล้วได้เลยพรุ่งนี้เปลี่ยนเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่ตอนนั้นมันยังไม่ปุ๊บปั๊บขนาดนี้แต่ว่า
อืม
แจ้งไป เขาก็จะต้องแจ้งเรากลับมาแต่ทีเนี้ยเหมือนประมาณว่ากูเพิ่งแจ้งไปไม่กี่วัน แล้วพอเป็นแล้วสิทธิ์มันยังอยู่ที่เก่า
อืม
ที่เก่าเลยสามารถรับกูรักษาหา Hospitel ให้หาเตียงให้แม่ให้อะไรอะไรเงี้ยได้แต่ แต่พอสิทธิ์มันเปลี่ยนแล้วกูก็ไม่สามารถรักษาด้วยสิทธิ์ที่นี่ได้ถ้ารักษาก็คือเสียตังค์
อืม
กูแบบไอ้เหี้ยไม่เสียไม่เอาอะยังไม่รู้เป็นไรไม่รู้เสียมากเสียน้อยก็ไปอีกโรงบาลหนึ่ง
อืม
ก็เลยต้องไปตามสิทธิ์ใหม่ที่เราแบบย้ายไปเสร็จปุ๊บก็ตอนแรกก็คิดว่าไม่อะไร พอ พอตรวจไปตรวจมาวันแรก เขาก็ให้เหมือนแบบเจอหมอคนแรกเขาก็ให้ยาให้อะไรดูอาการมาเสร็จ บอกถ้ายังปวดหัวมีไข้ยังคลื่นไส้อยู่ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มานะ
อ่า
กลับไปเสร็จปุ๊บกินยาปุ๊บไอ้เหี้ยไม่หายเว้ยกลับไปอีกรอบนึงเจอหมออีกคนนึง หมอเขาตรวจดูบอกเออเคยมาแล้วนี่อะไรเงี้ยไม่หายจริงเหรอเอองั้นขอตรวจเลือดหน่อย
อืม
เพราะไอ้วันแรกอะไม่ได้ตรวจเลือด
อ่า
เขาวิเคราะห์ตามอาการเฉยๆพอตรวจเลือดเสร็จปุ๊บรอผลเลือดปุ๊บ เย็ดแม่ติดเชื้อในกระแสเลือด แม่งไปติดตอนไหนวะกูก็อยู่ hospital นะไม่เหมือนไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยเข้าใจเปล่า ไม่ได้ออกไปเจอส้นตีนอะไรแบบเฮ้ยมันติดได้ไงวะเขาก็บอกเออมันอาจจะเกิดจากแบบ
อืม
ภูมิที่เราตกแล้วมันมีอะไรแทรกซ้อนมันอาจจะไม่ใช่เชื้อโควิดอย่างเดียวไงเราไปเจอเชื้อโรคไปเจอแบคทีเรียอย่างอื่นอีกในช่วงที่เราอ่อนแอมากๆอะ
อืม อืม
แล้วมันเข้ามาในร่างกายเราอะอาจจะเป็นทางของกินทางการหายใจหรืออะไรแล้วแบบ มันติด
อืม
ทีนี้ก็จะทำยังไงอะครับโอเคเดี๋ยวให้ยาฆ่าเชื้อแล้วกลับบ้าน ตอนแรกก็คิดว่าโอเค คงไม่มีอะไรแบบว่ากินมั้งหรืออะไรมั้ง เขาก็มาถึงปุ๊บเขาก็ให้กูนั่งรถเข็นไปแปลกๆแล้ว กูเดินก็ได้ทำไมต้องให้กูนั่งรถเข็นไป แต่คือกูก็รู้สึกว่าพอกูเห็นรถเข็นกูไม่รู้จินตนาการแบบเหมือนแบบพอเขาเอารถเข็นมารับกูอะ
อ่า
ขากูไม่มีแรงเลย คือเหมือนประมาณว่าแบบอะกูหนักแน่ถ้าอย่างเงี้ยกูหนักแน่
เออ
เข็นมากูหนักแน่อะไรอย่างเงี้ยแบบโอเคถ้าต้องเข็นกูไปแสดงว่าแบบ
อ่า
แย่แล้ว
อ่า
แย่กว่าที่คิดไว้แล้วโอ้โฮแรงไม่มีตอนนั้น แย่โดยอัตโนมัติอะไรเงี้ยก็พาไปปุ๊บก่อนจะไปก็แบบอะไปถึงจุดนี้นะเขาก็ให้อุปกรณ์กูมาแพ็กหนึ่งกูก็เห็นโอ้โฮเข็มเบ้อเร่อเลยเข็มเหี้ยอะไรวะเนี่ยใหญ่มาก
อืม
มีจุกมีอะไรเสร็จปุ๊บก็ไปถึงจุดอันนี้นะเดี๋ยวต้องไปนี้ปุ๊บมาถึงปุ๊บนั่งรอ คือไม่ต้องลงเลยนะอยู่รถเข็นแม่งยาวๆเลยนั่งรอไปปุ๊บ
อ่า
โอเคเดี๋ยวขอเจาะหน่อยนะบอกพยายามเจาะอะไรครับเอาวางมือวางรัดปุ๊บอะดูโอ้ยตรงมืออะมือไหนถนัดมือไหนซ้ายหรือขวาใช้ถนัดขวาครับโอเคงั้นวางมือซ้ายซ้ายไม่ค่อยได้ใช้ทำอะไรนะปุ๊บ
อืม
เขาก็ฆ่าเชื้อเข็มเสร็จปุ๊บเขาก็แทงไปบอกอ๋อโอเคอันนี้เดี๋ยวเข็มอันนี้ก็เหมือนให้น้ำเกลือใช่ไหมครับอะไรเงี้ย อ๋อมันก็คล้ายๆให้น้ำเกลือแหละน้องแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหมอให้คาเข็มไว้เลยเพราะมันต้องให้ประมาณ3-4วันติด คาไว้เลยเหรอครับ ใช่ๆๆเดี๋ยวคาเข็มไว้ตรงเนี้ยก็อาบน้ำก็อย่าให้โดนน้ำอย่าให้โดนสิ่ความสกปรกอย่าให้โดนอะไรแล้วกัน กูก็เพิ่งเคยประสบการณ์ครั้งแรกอะก็คือเข็มอะแม่งเป็นเข็มใหญ่ๆยาวๆแล้วมีจุกยางปิดเอาไว้เออ
อ่า แล้วคาหมายถึงว่า
แล้วก็แปะไว้ที่หลังมือกูก็คือคาเข็มอันเนี้ยเอาไว้
เดินกลับบ้าน
ก็ติดเข็มเนี่ยติดตัวกูไว้อย่างเงี้ย3 วัน
อ่า
อืม
โดย
พอถึงเวลาเขาก็จะเปิด
แต่ อ่า
จุกยางขึ้นมาแล้วก็ เอาเส้นน่ะใส่อามันเป็นคล้ายๆถุงน้ำเกลือแต่จะเล็กกว่าเป็นยาฆ่าเชื้อ
ให้น้ำเกลือให้อะไร อื ม
ให้เข้ากระแสเลือดไปเลย ต้องมาให้ทุกวัน
อืม แต่ไม่
ประมาณ3วัน4วันอย่างเงี้ยก็คือคาไว้เลย
เออแต่ไม่ต้องแอดมิด
จะได้ไม่ต้องเจาะใหม่ไงไม่ต้อง admit ครับไม่มีเตียงไม่ต้อง admit
อืม
กลับบ้านได้เลยแต่ว่า
โอ้โห
มามึงต้องมาเอามาให้ยาอย่างเงี้ยทุกวันยาฆ่าเชื้อ
โอ้โห
แล้วกูรู้สึกแบบเกร็งมึงเคยรู้สึกแบบว่าสมมุติเวลาเมื่อยเราสามารถแบบว่า เอามือมาประสานกันแล้วดัดหลังมือได้ถูกเปล่า
อ่า
อันนี้พอกูดัดปุ๊บเข็มเข้ากล้ามเนื้อกูเลยกูก็ดัดไม่ได้ถ้าเมื่อยอะไรเงี้ย
เออ โอ้โห
ทำเหี้ยอะไรก็ต้องแบบว่าเหมือนพยายามมือตรงๆอะแบบ
เออ
เอียงอะไรไม่ได้มากเอียงแบบดะมือแบบ กำมือก็จะเจ็บแล้วเพราะเข็มมันเป็นอันใหญ่ๆทิ่ม
อืม หุยมันเป็นสภาวะที่แบบว่าโอ้โหเป็นสภาวะที่ไม่อยากเจอเลยนะ
มึงต้องทำมือปกติอะแบบมือธรรมดาอย่างเงี้ยมือซ้ายอะ
อืม คือแบบแค่เข็มแทงอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ห้ามกำห้ามกำห้ามอะไรเพราะมีเข็มยาวๆเสียบคาอยู่
เฮ้ยมันไม่ใช่เข็มยางเหรอแบบคือมันไม่ใช่เข็มยางด้วยเหรอ ปกติ
มันเป็นเข็มแบบ มันเป็นเข็มที่กูอธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่าแบบเป็นเข็มลักษณะไหนแต่ว่ามันอาจจะเป็นเข็มยางหรือเป็นอะไรนะแต่มันรู้สึกเพราะว่าเวลาตอนสอดอะเขาสอดไปแบบเหมือนมีตัวนำอะ
อ่า
กูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า มันจะเสียบคาไว้อย่างงั้นน่ะ
อืม
อาจจะเป็นยางก็ได้เออแต่ว่ามันก็ไม่ได้อ่อนแบบยวบยาบอะ
อ่า เออคือ
จะมีความแบบแข็งอยู่นิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออ
ถ้าเป็นแบบเข็มน้ำเกลือหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบมันจะมีเข็มสองชั้นก็คือเข็มยางที่จะถูกเข็มเหล็กอ่ะ
อือๆๆๆ ถูกคาเอาไว้เออ
อ่าคือเขาจะแทง
คาเอาไว้
ทั้งเข็มยางเข็มเหล็กอ่ะไปด้วยกันเสร็จปุ๊บเขาดึงเข็มเหล็กออกมันก็จะเหลือเข็มยางคาไว้อยู่
อืม เออ
ถ้าอันนั้นนะมันเป็นเหมือนแบบเข็มอ่อนๆอ่ะเออ
เป็น อาจจะเป็นเข็มอันนั้นแต่ว่าในความรู้สึกกูอะ
โหแต่ถ้าเป็นเข็มเหล็กอย่างเงี้ยแต่มัน
มันคือคาเอาไว้เว้ยมันคือเหมือนกับประมาณว่า เข็มอะแม่งอยู่ติดมือมึงตลอดอย่างเงี้ยแล้วมึงก็จะเห็นเลือดเล็กๆปุ๊บปั๊บๆอยู่ในหลอดนิดหน่อย
อืม
จะอยู่อย่างเงี้ย
ขนลุกมาก
แล้วก็มีหัวจุกปิดเอาไว้
เออใครแพ้เลือดนี่คือเจอสภาวะนี้เข้าไปนี่
เออ
<laughs> กู
มันก็จะรู้สึกว่าแบบ
อ่อนแรงอ่ะ
มันมีอะไรอยู่ในเส้นเลือดเราแบบกรึกๆๆๆอยู่บนหลังมืออะไรอย่างเงี้ยตลอดืก็คาเอาไว้
อ ม
แล้วคือก็เข้าใจเขาแหละว่าเพราะมันต้องให้ยาวๆอะ
อืม
ให้ต่อเนื่องอะอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
จะมาเจาะบ่อยๆมันก็ไอ้นี่นะ
มึงจะมาเจาะทุกวันหรือเจาะสลับคือไอ้เรื่องเข็มเจาะอะ มันเคยมีประสบการณ์ที่แบบ ไม่ลืมเลยคือ เป็น เป็นไข้เลือดออกผมว่าเคยเป็นไข้เลือดออก2ครั้งช่วงมัธยม
อืม
ประมาณม2ครั้งหนึ่งแล้วก็ประมาณม4หรือม5อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เออแล้วคือเวลาที่คุณเป็นไข้เลือดออกอะ มันคือการที่เกล็ดเลือดคุณแบบ ต่ำอะเกล็ดเลือดมันตกอะไรเกล็ดเลือดมันน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาหมอก็ต้องเจาะเพื่อดูปริมาณเกล็ดเลือดอะเจาะเลือดเอาไปตรวจเพื่อดูปริมาณว่ามันเกล็ดเลือดมันโอเคหรือยัง ปริมาณมันเท่าเกณฑ์คนปกติไหมหลังจากการรักษาเงี้ย
อืม
แล้วคือผมอะ จะโดนเจาะ ช่วงประมาณสักตี 4ตี 5เขาก็จะปลุกพยาบาลก็จะมาปลุกบอกน้องเดี๋ยวไปเจาะเลือดกันไปเจาะเลือดกันก็จะเข็นเตียงเราไปปรื๊บป๊าบปึ๊บป๊าบเข็นพาเราไปเจาะ อะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีจุดหรือบางทีผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระบบเขาเป็นยังไงบางทีเขาก็มาเจาะที่เตียงเลยบางแล้วก็จะมีบางทีที่เข็นข้ามตึกกูก็เลยงงระบบว่าหรือมันเอาเลือดกูไปทำคนละส่วนหรือมันมีเครื่องมือมีอะไรยังไงเราก็ไม่แน่ใจไง
อืม
เออ ตอนนั้น admit อยู่5วันมั้งเจาะไปก็คือซ้ายสลับขวา วันนี้เจาะข้างซ้ายพรุ่งนี้เจาะข้างขวาแต่เจาะตรงข้อพับนะ
อืม
ข้อพับแขนอะไรเงี้ยก็สลับสลับสลับไปจนแบบโอ้ตาย
แต่คาไว้อย่างนี้ก็เลยก็โอเค
ทรมาน เข็มเป็นหัวแต่ตอนเจาะเกล็ดเลือดตอนนั้นมันเหมือนถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นเข็มเหมือนหัวเหมือนดอกบัวมั้งหรืออะไรสักอย่างมันเป็นเข็มแบบอีกแบบหนึ่งอะ
อืม
คือหลังจากไอ้ตอนแรกอะคือไม่ใช่ว่าไม่เป็นเด็กที่กลัวเข็มนะคือไม่ได้กลัวเข็มแต่ว่า ก็จะไม่ได้ชอบหรอกเวลาที่เราต้องแบบฉีดวัคซีนที่โรงเรียนหรือว่าเจาะเลือดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เด็กๆอะมันก็จะมีช่วงฉีดวัคซีนช่วงที่เขามาทำให้ที่โรงเรียนตั้งแต่เด็กแล้วจะรู้สึกว่าแบบ ก็ไม่ได้กลัวแต่ก็ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ยเออ จนมาเป็นไข้เลือดออกเนี่ยทำให้กูชินเลย หลังจากไอ้การเจาะเลือดสลับทุกวัน กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่ไปตรวจสุขภาพประจำปีหรืออะไรที่มันต้องมีเจาะเลือดอะหรือเขาจะไปตรวจอะไรแล้วขอเจาะเลือดอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้กลัวละ มึงเจาะไปเถอะ <chuckles> เจาะไป
เรียกว่าเป็นความชินที่แบบเออ
อะไร ชินก็เออเจาะไปเถอะ <chuckles>
อู้แต่เจาะคาอย่างนั้นไม่ไหวจริง โห
คาเข็มนี่เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าแบบ พอเลย
มันดูสยองอยู่เหมือนกันนะ
อืม
แบบหืมอะไรเงี้ยเดินไปเดินมากูว่าโอ้โหคนมอง เอาแม่งไม่มีใครไม่มอง เออว่าเดินไปเดินมานี่คนมองแน่เต็ม
เออคือมันก็จะเป็น คือถ้าคนรู้ว่าการคาเข็มคืออะไรเขาอาจจะมองแล้วอ๋อไอ้นี่โดนเหมือนกูแต่ถ้าเกิดคนไม่รู้เนี่ย ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
หนีโรงพยาบาลมา
ดูหนังเยอะอะคนเออดูคนดูหนังเยอะไอ้เหี้ยนี่แม่งต้อง
ไอ้เหี้ยนี่หนีลง
ไปโรงบาลแน่มันต้องเป็นเหี้ยอะไรสักอย่าง
เออ <laughs> เฮ้ยหรือมันหรือไอ้เหี้ยกูว่าคงไม่มีใครคิดว่าเฮ้ยคนนี้แม่งติดยาแน่
เออ
อันนี้ไม่น่าใช่ ติดยาอะไรคาเข็มขนาดนี้
เนี่ย เนี่ยคุณก็ไปชี้ช่องเดี๋ยวต่อไปคนเสพเขาก็ทำเป็นเหมือนทำทรงเป็นคนไข้หมดอะเดี๋ยวเนี้ย
เกินไป
<chuckles> อะประมาณนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับโรงบาลของผม
อ่า
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้